หนูจะพาคุณผู้ชมไปไหนคะวันเนี้ย
Blumen.
บลูเมนไหนกระเทียมหอมหนูอยู่ไหนบอกคุณผู้ชมซิกำลังสวยเลย
Ja.
ว้าว ไม้ดอกก็ยังออกดอก แล้วพริกอันนี้ก็ ยังอยู่นะคะ ไม่เป็นอะไรเนาะแล้วก็มาดู ในส่วนของ พริกของเรานะคะเบิงปาดพี่น้อง ดูพริกนะคะ ก็ยังมีดอกแล้วก็มี เม็ดพริกลูกพริกอยู่นะคะนี่เนาะ อันนี้จะเป็นคะน้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแล้วก็กระเทียมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งปีนี้แม่จ๋าปลูกหอมกับกระเทียม ปลูกถี่มากๆ นี่ ตอนนี้แดดกำลังออกแต่ว่าก็ หนาว อากาศหนาวมาก แคลเขียว แล้วก็อันนี้จะเป็น ว้าว ขึ้นช่ายของเรานะคะ งามมาก นี่ดอกแล้วนะคะ ขึ้นช่ายเรานะคะ ขึ้นช่ายไทยนะคะ นี่ อากาศหนาว 2-3 องศาในยามค่ำคืนเนาะ ยังไม่ติดลบนะคะช่วงนี้ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ติดลบก็คือ จะเป็นแบบว่าน้ำค้างน้ำแข็งหรืออาจจะหิมะตกประมาณนั้นเนาะ ส่วนผักของเราอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็ไปดูอื่นๆของเรานะคะ แคลม่วง คะน้าใบหยิกสีม่วง สีม่วงจะมีประโยชน์มากกว่าสีเขียวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ทั้งเขียวและม่วงเนี่ยคือมีประโยชน์มากๆสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น ผักแพรว ผักแพรวบ้านเรานะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนสีนะคะ เขาก็ยังทนอากาศหนาว 2-3 องศาได้นะคะ อันนี้ก็คือพาดูผักที่ยังอยู่ได้นะคะ แล้วก็อยู่ดีเนาะ สำหรับตรงนู้นก็ <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาไปหาไม้ดอกมาปลูกเลยค่ะ อันนี้ของเราพาดูผักที่แม่จ๋าปลูกวันนั้นนะคะ นี่ เป็นไงผักของแม่จ๋ามาอัปเดตให้นะคะ สลัด อุ้ย อันนี้เป็นยังไงเนี่ย อ้าว ทำไมต้นนี้ถอนแล้วเหรอลูก สงสัยมาม่าลืมปิดแล้วก็มีตัวอะไรมาคุ้ยเขี่ยหาอาหาร สลัดของเรานะคะ งามเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ที่ว่างๆนะคะ แนวนี้ก็คือ แม่จ๋าปลูกผักชีนะคะ แต่ว่าผักชีในที่ตรงนี้ยังไม่เห็นมีเกิดนะคะ
Mama not coming today. Mama not here.
What?
Not just Mama not coming now.
จะว่ามัน อันนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บนะคะเนี่ย เก็บทำความสะอาดยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวมาเก็บกันต่อ ไปทางไหนทีนี้ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนที่แม่จ๋าเอามาปลูกวันก่อนนะคะ อันนี้นะคะ คะน้าใบหยิก น่าจะเป็นสีม่วงนะคะอันนี้เห็นม่วงแล้วเห็นก้านม่วงแล้วอันนี้น่าจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่แล้วก็ ผักที่อยู่ในกระถางนะคะเป็นพริกเป็นอะไรนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ในกระถางนะคะ ไปเก็บดอกไม้ไปเก็บ อะไรนะ ดอกไม้แห้งเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวมาม่าพาคุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อน เอาอะไร นี่ ผักกาดบ้านเรานะคะ หอมแล้วก็ขึ้นช่ายเนาะที่แม่จ๋าย้ายมาอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ อันนี้หอมอยู่ 4-5 กอนะคะก็ทยอยตัดไปกินแล้วเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวภูมิใจนำเสนออีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่คุณผู้ชม อันนี้เป็นผักชีที่แม่จ๋า เพิ่งปลูกไปพร้อมกับตรงที่ปลูกสลัดนะคะ นี่ โอเค กำลังเกิดเลยค่ะนี่นะคะ อากาศหนาว 4-5 องศาหรือ 3 องศาบางวันเนาะก็ เกิดนะคะไม่ได้มีผลอะไรกับผักชีนะคะ แล้วรู้สึกว่าจะมีเม็ดผักอย่างอื่นเกิดด้วยเนาะนี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นยังไงบ้าง นี่ โอ้ฝั่งนี้ก็เกิดเหมือนกันนะคะนี่ เต็มเลยผักชีของเราเอาไว้กินหน้าหนาวเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ผักชีนะคะนี่ แล้วก็กะเพราของเราก็ ทยอยตายแล้วนะคะนี่ หนาวไม่ไหวแล้วก็ผักเสี้ยนเดี๋ยวจะถอนออกนะคะ โอเคเดี๋ยวไปเก็บ เมล็ดดอกไม้แห้งไว้ทำพันธุ์กันค่ะ ไม้ดอกอันนี้ก็อยากดอกโอ้ย ตาลีตนแท้ อย่าไปเด็ดนะลูกไป ทางนู้น ขวดหนูกินแล้วก็ทิ้งไปทั่วเลยเนี่ย ดูพริกของเราวันก่อนป๊าป๊าก็มาเก็บ พริกของเราก็ยังมีอยู่นะคะนี่ แม่จ๋าเก็บไม่หมด เขาก็ยังออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่อากาศเย็นเขาก็คงจะหยุดชะงักไปเนาะ เดี๋ยวไปเก็บไม้ดอกตรงนู้นไม้ดอกแห้งนะคะ เอามาลูกมา เบิ่งพริก <laughs> พริกก็ออกดอกเต็มค่ะพี่น้องตาลิตนเนาะ ไป อันนี้ลาเวนเดอร์ของเราก็มีดอกนี่ อุ้ยสวยมากเลยลูก สวยไหม
อือฮึ
ทำไมสีเหลืองสวยจังเลยอย่าไปเก็บดอกเก็บตรงนี้เก็บที่แห้งๆอ่ะลูก เก็บเนี่ยอันเนี้ยที่แห้งๆเนี่ย แม่จ๋ารู้สึกว่าเขาทนแล้งทนหนาวได้เป็นอย่างอย่าดึงแรงอย่าโอ้ไปเอามีดตัดมาตัดไปลูกไป เอามีดตัดมาตัดนะคะโอเค เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บนะคะแล้วก็สักพักเดี๋ยวจะไปบ้านย่ากันค่ะตรงนู้นเยอะเลยเดี๋ยวมาม่าพาไปเก็บ
Mama, you must use this way, what?
อ่าฮะใช่แล้วก็ตากแห้งไว้เอาไว้ปลูกเวลาหิมะหมดปีหน้า
Oh, Mama,
ฮะ
I forgot other one, can.
โอเคไปเอากรรไกรมากรรไกรมาตัดได้ลูกเด้อ
One,
โอเค
Mama, I got this one, other one only.
อือฮึนี่ จริงๆแล้วแม่จ๋ากะ เก็บแล้วก็หว่านลงไปในที่ในสวนของเรานี่แหละเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือเขาก็ยังมีเยอะอีกเนาะ ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยว่าจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์แล้วก็เอาไว้ ปลูกตอนที่หน้าหนาวเนาะหมดไปนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้คือเขาก็แห้งไปเรื่อยๆเนาะ เสียดายเขานะคะ ก็เก็บไว้รอหว่านนะคะวันที่หิมะละลายหมดเนาะนี่ อ่ะโอเค อ่ะฮะนั่นแหละอย่างนั้นแหละลูกอ่ะ เก็บเอาให้แห้งเด้อ ก็คือวันนี้เรามีนัดกับพี่จ๋าเนาะเพราะว่า
ได้
ตามที่แม่จ๋าทำคลิปให้แหละวันที่ไปตามหาเค้กกันนะคะ ก็หลังจากเสร็จจากสวนเนาะช่วงบ่ายๆก็คือมีนัดกันช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวจะไปรับพี่จ๋าแล้วก็เลยไปบ้านย่ากันนะคะวันนี้เนาะไปจัดงานวันเกิดให้พี่จ๋าที่บ้านย่านะคะ
You know, you want to this up and up and put this out, you know.
อือฮึ
This is to make Mama. No, look at me, Mama. I must make this way out and put this out here.
โอเค
And put it out.
อือฮึโอเค วางลงไปในถ้วยอือฮึ
One more time, Mama. I see.
โอเค
I make this way here and here.
โอเค Ja super gut
And black coming out, you know.
อือฮึโอเคเก็บไว้ปลูกปีหน้าอือฮึ ที่เราไปตามหาเค้กซื้อเค้กกันก็เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่อยากให้ย่าทำเค้กเนาะเพราะว่าแกก็เพิ่งจะ หายจากเป็นไข้เนาะเพราะว่ามีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะคะดังนั้นเราก็เลยไปหาซื้อเค้กแล้วก็บอกให้ย่าไม่ต้องทำอะไรนะคะเดี๋ยวพวกเราจะนำอะไรต่างๆไปเองนะคะ
Oh, Mama, look. The other one's too so much, you see.
อย่าเพิ่งไปเก็บลูกอันนั้นยังไม่แห้งเก็บไว้ก่อน
No. I just setting down this to my
โอเค อือฮึ
too much.
สวย
โอ้ too much สวย สวยมาก too much สวยเขาบอก ใช้ศัพท์ผิดแล้วลูก
See, now you get everywhere black.
อ๋อฮะ
See, look at everything black.
ว้าเยอะเลยลูก ใส่ถ้วยไว้เยอะๆ แล้วก็จะได้มีไม้ดอกเยอะๆ อ้าวชุนไฮ
Thank you, Mama.
Bitte Schatzi.
No, you not see I'm baby mommy, I mean.
โอเค baby mommy baby mommy
Now, look at you so many, too many.
ให้คุณผู้ชมดู โอ้ เยอะเลยลูก โอเค ใส่ถ้วยไว้
Wait, out.
โอเค ให้หนูแกะเอง
Out to what I Black money, I want black. I want the
หืม
You too, and I put it out.
หืม โอเค ไปเก็บตรงนู้นก่อนปะ
Okay, come on, let's go. Here, one, Mama.
โอเค เก็บรอเดี๋ยวมาม่าดู
Here and here.
อ่ะฮะ นี่ เอา น้ำหมด แม่จ๋าจะลดกระถิน หรือใครมาลดให้มาม่านี่ป๊าบ้าลดให้เหรอ รอยน้ำเปียกๆอยู่เนี่ย เมื่อวานปะ อือฮึ แล้วก็อันนี้กระถินนะคะ ก็คือ หนาว 3 องศาบ้าง 2 องศาบ้างเนาะ ต่ำสุดช่วงนี้นะคะ นี่ ผักเกษตรของเฮาก็ยังอยู่ดีนะคะ นี่เนาะ แล้วก็ กอนู้นก็ยังอยู่ดีนะคะ ส่วนพริกของเรานี่ ก็ออกมาเรื่อยๆ อะไรลูก โอเค แล้วก็ อะไรมะกรูด มะกรูดของเราก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ ส่วนมะเขือของเราก็ นี่ ลูกมะเขือ
This one, Mama, see? See?
โอเค
You did not see.
ไป มา นี่ โอ้ ดอกสวยจังเลย นี่ เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เนี่ยเขาเริ่มจะมีดอกแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะทัน หิมะตกไหมนะคะ นี่นะคะ ก็คืออันนี้เนาะ ที่ว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวประเทศกรีกกันเนาะ แม่จ๋าเอากระถางมาฝังไว้ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็สุดท้ายก็คือ โอเค สวยลูกสวย แล้วสุดท้ายคือเขาก็งอกงาม ต้นสวยงามไม่เป็นอะไรนะคะ นี่ คือสวยงามดีงามนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะ มีไม้ดอกต่างๆอยู่เนาะ นี่ อันไหนเริ่มแห้งเหี่ยวแล้วก็เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัด นี่ มีหลายสีหลายโทนเลยนะคะ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ดูไม้ดอกของเราไหม โอ้ สีสวยลายสวยมากเลย ชอบไหมลูก สวยปะ โอ้สวยๆ ได้แกะดอกไม้บ่ปากเบาๆเลย ชอบป่ะลูก
Mhm.
อือฮะ นุ่นหมดยังที่อยู่ใต้ขาหนูอ่ะหมดยัง
Nee.
โอเค แล้วก็ ลมแรง ดอกไม้มามะด้วย ต้องไปหาอะไรมา มัดดึงไปตรงนู้นหรือเปล่า เนี่ยเขามาทับไม้ดอกตรงนี้ของมาม่านี่
Blumen.
เช้านี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวมาม่าจะไปหาเชือกก่อน ไปหาเชือกมามัดไม้ต้นนี้ขึ้น โอเค
Hoffentlich nicht, danke, Papa.
Viele? No.
Das ist ja Schnee.
Das Gipfelhaus, wo wir oben waren,
Ha?
wo wir zugeschaut haben, wie es mit dem Segeldrachen geflogen sind.
Unser Drache.
Da ist der wilde Kaiser, der ist schon ganz voll Schnee schon.
Will die Kaiser ein bisschen Stein.
ว้า
No.
โอ้
Wilde Kaiser, viel Schnee.
Das ist auch wilde Kaiser, aber was? Will der Bau kommt auch noch wilde Kaiser da. Das ist wilde Kaiser da, das ist wilde Kaiser,
Nein, das ist der Böfen. Der Berg heißt Böfen.
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปรับพี่จ๋ากันนะคะ แล้วก็จะไปต่อกันที่บ้านย่าเนาะวันนี้เราก็มีเค้กมา2ก้อนนะคะ อันนึงของพี่จ๋าแล้วก็ของน้องอเล็กนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันเป่านะคะ แล้วก็จะมีขนมมีเครื่องดื่มอะไรต่างๆ คือเราก็เตรียมมาทุกอย่างคือไม่อยากให้ย่ายุ่งยากนะคะ และตอนนี้เราก็รับพี่จ๋ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ หมู่บ้านที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านของย่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเก็บบรรยากาศนะคะ ที่บ้านย่ามาฝากได้ไหมนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างนะคะ โอมาได้ดอกไม้ใหม่สีสวยมากนะคะ ปกติแม่จ๋าจะเห็นแต่สีแบบสีชมพูแบบนี้นะคะ เพิ่งจะเห็นสีขาวนะคะนี่กำลังออกดอกสวยเลยนะคะ โอมาไปซื้อดอกไม้มาอีกแล้ว นี่สวยงามนะคะ อากาศตอนนี้ก็คือหนาวมาก แต่ว่าโอมาไม่อยู่บ้านนะคะ ไม่รู้ไปไหน แต่ว่าเปิดประตูบ้านทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านย่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศคือนั่งข้างนอกไม่ได้เนาะ หนาวค่ะ โอมามาแล้ว โอมาไปตัดดอกไม้ในสวนมาว่ะ ชื่นมา โอมาสวย สวยมาก ก็คือที่แรกโอมาบอกว่าจะเอาไม้ดอกเนี่ยไปทิ้งนะคะ แต่แม่จ๋าเห็นก็คือสวย แม่จ๋าก็เลยขอว่าเอามาจัดลงแจกันหน่อย แต่โอมาบอกว่าโอมาจัดวางไว้ทุกที่แล้วในบ้านก็คือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แม่จ๋าก็เลยเอามาจัดการตัดแล้วก็เอามาเสียบลงแจกันอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าก็คือนั่นแหละถึงว่าทำไมโอมาอยากเอาทิ้ง เพราะว่าไม้ดอกเริ่มจะร่วงโรยแล้วนะคะ เหมือนเขาจะแก่แล้วเนาะนั่นแหละ ก็แม่จ๋าก็เลยจัดนะคะ เอามาตัดตกแต่งแล้วก็เสียบลงแจกันอะไรประมาณนี้แหละ ตั้งไว้เพราะว่าสีสันสวยดีค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่โอมาบอกว่าจะไม่ทำเค้กสุดท้ายโอมาก็ทำนะคะ แล้วก็คือตอนนี้คือเรามีเค้กอยู่3ก้อนนะคะ เนี่ยที่ซื้อมาของน้องอเล็กแล้วก็เป็นเค้กสดอันนี้นะคะ ดังนั้นก็คือก้อนนึงไม่เปิดแล้วก็เปิดแค่2ก้อนนี้แล้วก็จัดตกแต่งโรยอะไรให้น้องอเล็กไปนะคะสำหรับก้อนเล็กนั้นเนาะแล้วตอนนี้เราก็กำลังทำกาแฟกันค่ะ เพื่อที่จะเอาไปเสิร์ฟหลังจากที่เป่าเค้กตัดเค้กกันแล้วก็จะ ทำการ กินกาแฟนะคะคู่กับเค้กกันต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือลุงนะคะ แล้วก็พี่จ๋าเนาะที่นั่งข้างกันตรงนั้นนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็เมค ก็คือทำฮูโซนะคะ นั่นแหละเป็นเครื่องดื่มที่แบบ ป้าสะใภ้เนาะเขาติดใจนะคะเขาชอบเนาะว่าฮูโซอร่อยนะคะ ที่ว่าผสมน้ำผสมกับวิสกี้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะมีสีขาวอย่างนี้นะคะนั่นแหละ ในส่วนเจ้าของวันเกิดเนาะก็คือพี่จ๋าเขาก็คือวันนี้มาแปะนะคะ คือเขาจะไม่ดื่มอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือป๊าป๊านายเตรียมเครื่องดื่มมาให้เขาแล้วนะคะ ที่เป็นแอลกอฮอล์น้อยๆนะคะ แต่ว่าเขาปฏิเสธที่จะดื่มเนาะแล้วก็แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เขากินเค้กนะคะทั้งสองก้อนนะคะ ก็คือกินไปเยอะมากแล้วปกติคือเขาจะไม่กินอะไรแบบนี้ ถึงกินแต่ก็กินน้อยนะคะ แต่วันนี้คือเขากินนะคะ หมดไป2ชิ้นก็คือถือว่าเยอะมาก ก็คือทุกคนก็แปลกใจนะคะ วันนี้เขาผิดปกติแล้วอย่างวันนี้คือเขาไม่ดูดบุหรี่นะคะ ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาเลิก พยายามกำลังที่จะเลิกบุหรี่ แล้วก็พยายามที่จะเลิกดื่มนะคะ แล้วตอนนี้คือพี่จ๋าก็กลับบ้านนะคะป๊าป๊ากำลังไปส่งเนาะทีนี้ย่าก็คือทำพิซซ่าแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบเผ็ดไม่เผ็ดก็คือจะตามใจลูกหลานทุกคนแหละว่าพิซซ่าถาดหนึ่งใครชอบกินหน้าไหนรสชาติยังไงคือแกก็จะทำของแกไปแหละ แต่ว่าลูกหลานทุกคนคือปฏิเสธไม่อยากให้แกทำแต่แกก็ไปทำมาจนได้ แต่ว่าคือพี่จ๋านะเขาไม่อยู่รอแล้วก็เขาก็กลับบ้านไป คือพี่จ๋าเขาเป็นคนที่ทานอะไรยากมาก เขาจะไม่กินพวกหมูหมากาไก่อะไรพวกปูปลาอะไรเงี้ยคือเขาไม่กินเขาจะกินเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฟังดูเหมือนง่าย แต่ก็แฝงความยากไปนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าก็คือนั่นแหละเขาไม่เคยให้ใครมายุ่งยากเรื่องอาหารการกินของเขานะคะ คือเขาจะทำกินของเขาเองนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะต้องไปยุ่งยากเรียกร้องเรื่องกินอะไรยังไงนู่นนี่นั่น คือฉันไม่กินฉัน คือไม่นะคะ เขาจะทำของเขาเองนะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเขากินอะไรแบบไหน คือเราก็จะไปซื้อมาแช่ตู้แช่อะไรไว้ให้เขา แล้วก็เขาก็จะจัดการกินของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยทำกินของเขาเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของพี่จ๋านะคะ ก็คร่าวๆให้ฟังเนาะถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังเนาะว่าทำไมพี่จ๋าเขาถึงได้ย้ายออกจากพวกเราไป แล้วก็เขาไปอยู่ที่ไหนนะคะ ไปอยู่กับใครอะไรยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะแม่จ๋าจะมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังไว้ โอกาสหน้านะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็นั่งดื่มแล้วก็คุยกันไปนะคะ มีพี่ชายคนโตของป๊าป๊าแล้วก็จะมีพี่ชายอีกคนนึงแล้วก็พี่สะใภ้นะคะ มีย่าแล้วก็มีพวกเราเนาะตอนนี้ก็นั่งดื่มแล้วก็คุยกันไป คือเสียงดังมากนะคะแม่จ๋าก็เลยต้องขออนุญาตตัดเสียงออกนะคะ ทำได้ป่ะมาม่าทำให้มา โอเค ระวังนะลูก อือฮึ
What?
อ่าฮะ มาคนละอัน โอเค ว้าว
Nur Alex.
อือฮึอเล็กอเล็กทำเอง โอเค
But Mama when you finish, Mama when
อือฮึ
you turn this one, I want me here.
โอเค ไม่เป็นไรหรอกทำได้ทำเลย อยากเล่นแต่ว่ากลัวเร็วๆหนาวเร็วๆอยู่นานไม่ได้หนาวเร็วๆคิม จุดเร็วๆโอเค
I can do one here.
เร็วๆสวยมากเลยนี่เช้าว้า
Later I go inside and when the fertig, okay?
โอเค และตอนนี้นะคะ พิซซ่าของย่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือถาดใหญ่มากนะคะ แล้วคือทุกคนก็แบบว่า คือทุกคนต้องกินให้หมดนะคะ ไม่งั้นย่ามีงอนนะคะ งานนี้นะคะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็จัดการพิซซ่าของย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบเหลือ2ชิ้นสุดท้ายก็คือฝืนไม่ไหวจริงๆนะคะ ดังนั้นก็โอเคย่าก็โล่งนะคะ ไม่ค่อยงอนสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยพวกเราก็ดื่มกันแบบยกช้ายกอะไรอย่างเงี้ย คือแกก็บอกทำไมไวน์ไม่อร่อยเหรอ ไม่ถูกใจเหรอ ทำไมไม่มีใครดื่มอะไรนู่นนี่นั่น แล้วแกก็จะไปเอาไวน์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาตั้งให้ ก็คือใครชอบกินยี่ห้อไหนเลือกเอาเลยอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ดื่มไม่ไหวเนาะย่าก็ และตอนนี้เราก็แยกย้ายกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือไปส่งพี่ชายกับป้าสะใภ้ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะ บ้านของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะ จากไหนเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ